สาวน้อยชะเง้อคอ รอแล้วนะคะ ดูสายตา ตาเหลือกๆ อลินอลิน ไหนน้องพีท ใคร ใคร ใครทำอะไร เป็นไร อะไรหรอ โอ้ยเก่งจังเลย เก่งลูกเก่งเก่งหยิบเองหยิบเองอ่ะ สวัสดีค่ะ น้องอลิน สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็ว
มาเขาให้น้ำมาโคเอโคเอ
เขาน่ะ
นี่ค่ะโคจะไป
โอ้ สวัสดีค่ะก่อนลูกเร็วขอบคุณค่ะก่อนเร็วขอบคุณค่ะ แม่ตากล้วยหวานๆให้หนูได้นะคะ แตงโม ขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะคะ แบ่งหญ้ามาให้บ้านนี้ด้วยนะแม่บ้านนี้นะคะ เพราะว่าช้างหลายเชือกนะคะ อุ้ย ฝากต้นสับปะรดด้วยนะคะ ยังไม่ได้มั้งใช่ไหม ยังไม่ได้สักกองเลยนะคะ ครอบครัวนี้นะคะเบญญาสิบทิศนะคะ เบญญาสิบทิศนะคะ คุณแม่อาลีนแสนดียังไม่ได้ต้นสับปะรดเลย สักกองนะคะ คุณแม่จ๋าฝากสัก2กองเด้อนะคะ บ้านนี้ ใช่ไหมอาลิน อ้อนคุณแม่หน่อยลูกโอ้ยกินอย่างเดียวหนูไม่สนหนูไม่สนอุ้ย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 ใจเย็นๆหนูกินอย่างเดียวหนูกินอย่างเดียว
ใจเย็นๆค่ะเวลากิน แล้วคุณอยู่นอนอยู่เลย
กลัวคนแย่ง ฝากต้นสับปะรดให้หนูด้วยนะกับพ่อกับย่าแสงเดือนนะคะ ฝากบ้านนี้สัก2-3กองเด้อแม่ ยังไม่ได้สักกองเลย บ้านนี้ยังไม่ได้สักกองเลยนะคะ
แน่ เนาะ ก็ลองแซมเราห่วงจ้า
ใครทำอะไร เอาหน่าเหรอตุ๊
นี่แซมจิแปะนำกันเสือ
จะเตะน้องไม่ได้นะอยู่ด้วยกัน
อะไรเนี่ยห่วงกิน
เฮ้ยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมตาเลือกๆตาเลือกๆอ้อนคุณแม่ต้นสับปะรดเร็วๆ พรุ่งนี้ขอสัก3กองเนาะ ให้พ่อหนูด้วยให้ย่าหนูด้วยนะคะ
ซอยกมัน ข้างล่างจะเอาไปให้ซอย
ให้พี่หนูด้วยให้พี่หนูด้วยนะไม่เห็นตอนเขาเจอพ่อนะเขาร้องใหญ่เลย
ค่ะ
เขาดีใจเวลาพ่อเขามาจากวังทะลุ นี่นะคะอลิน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 น้อยน้อยนะคะ นี่นะคะหญ้าต้นนะคะ มัดใหญ่ๆนะคะน่ารักใช่ไหมแม่จ๋าน่ารัก แม่จ๋าฝากต้นสับปะรดให้น้องสัก1กอง2กอง <laughs> บ้านนี้ยังไม่ได้เลย มีตั้ง7เชือกนะคะ ควานเขาก็จะซื้อเองเนาะเงินเดือนก็แบ่งซื้อต้นสับปะรด กินกล้วยค่ะกล้วยแตงโมหนูก็กิน เบ้ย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  นู่นนะคะปู่สมใจไหม นั้นปู่สมใจแล้วก็นะคะมี คุณยาย บุญยืน ยายบุญยืนอยู่ไหนเนาะอยู่พะเนียดบ่ ยายไปอยู่พะเนียดช้างชรามา ฝากต้นสับปะรดให้ครอบครัวนี้ด้วยนะคะคุณแม่ท่านไหนสะดวก สัก2 กอง 3 กองยิ่งดี <laughs> เพราะใครมีช้างเยอะเขาดูแลช้างหลายเชือกเนาะ อันนี้น้องเบญญาไม่ได้ไปร้านเลยลูก ไม่มีใครพาหนูไปร้านเลย ไม่มีค่ะไม่มีใครพาหนูไปร้านเลย ตาไม่ได้กินหญ้าหรอเดี๋ยวควานเขาก็แบ่งนะคะแม่แบ่งให้ทุกเชือกแหละ ควานเขาป้อนดีอยู่อุ้ยน่ะ หนูจะตีน้องสิ เมื่อก่อนเบญญากับสิบทิศอยู่ด้วยกันสิบทิศจะตีเบญญาเพราะว่าแย่งของกินกัน ทีนี้พอแยกจากนะคะแยกจาก เบญญามาอยู่กับอลินเบญญาก็จะตีอลินแทน แต่ว่าเบญญาไปอยู่กับสิบทิศก็จะโดนสิบทิศตี ทีนี้พอแยกกันมาอยู่กับน้องก็ตีน้องแทนนะคะแย่งอาหารกลัว โดนแย่งอาหาร ลงกล้วยหนูไปให้พี่ทะโลกกล้วยถุงหนึ่งลูกบอกพี่ทะโลกเอากล้วยสุกมาถุงหนึ่ง ให้อลิน
เอากล้วยให้อันนี้ถุงหนึ่ง
เอาเลือกถุงหน่อยสุกๆหน่อย
ให้
เอาถุงสุกหน่อยนะคะกล้วยมันกำลังห่ำนะคะห่ำยังไม่สุกดีนะคะ
เดี๋ยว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 
บางหวีค่ะอลิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นๆนะคะอลินใจเย็นๆนะคะ อีกเชือกเบญญาจากคุณแม่เบญญาสิบทิศนะคะ กดปุ่มเพื่อเป็นการเพื่อเป็นอะไร
แล้วจ่าแล้วกี่ไหนเยอะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ซีเมตตากล้วยให้น้องอลินนะคะ นี่นะคะน้องอลินชาวน้อยกำพร้าแม่นะคะขอบพระคุณคุณแม่ซีค่ะ อันนี้ก็นะคะเบญญา
ฮะ
เขาทำอะไรนะ
กินด้วยกันนะลูกนะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
เขาจะกินของพี่หมดใครมาเอาของตัวเอง
กินของพี่หมดของตัวเองยังไม่กินนะแม่ของตัวเองกองของตัวเองไม่กินจะกินกองกลางก่อน
เปิดประตูเปิดออก แล้วเขาทำอะไร อันก็ผม บอก
ทางนู้นก็10ทิศนะคะนู่น
เป็นยานู่นสิบทิศ
ในจะแม่ รถหายไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นมันไหลลงไปเลย
เอา
กล้วยเบญญา1ถุงลูกเอากล้วยเบญญาด้วยถุงหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะคุณแม่ซี
กล้วยหนึ่งถุง กล้วยหนึ่งถุง
กล้วยหนึ่งถุง
โอ้ยแสนดีจะจ้ามาไม่สวยแสนดี
รำรำ โอ้ไม่ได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 ้ มันหายอ่ะ
มันลง
ไม่อยากไปดูสิ
เพื่อจะเหยียบกระโดด มันลงไป
ฮะ
ตักละหนักกับยาด้วย
ก็ได้
อลินให้ไปเถอะ อ๋อมันไหลไปทางโน้นบอกเออช่างมันให้มันอยู่นั่นแหละ
สวัสดีนะคะ อร่อยไหมลูกอลิน อ่ะ เอาไปแชะบ้านบนไผ่กว่า บนไผ่เส้นละนันแชะสิ
แช่สิ
เอ็งแซงมืดฮะ
นี่ค่ะ
รถเอ็งกล้ามดีไหม
มาตบทำไมนั่น
เอาไงต้องให้รถดูก่อนบอก
ใช่ไปดูมองกีเตนไม่เยอะไงประมาณแต่บางที
ขอบคุณมากครั้งเนาะ อันนี้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่วาสนาเมตตาย่านะคะให้ครอบครัวน้องอลินนะคะเบญญาสิบเจ็ดขอบพระคุณคุณแม่วาสนานะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ไปยืนทำนี่แบบ
อะไปให้เคนด้วย
เย้เย้เย้
นู่นนะคะเบญญา
ตกลงมา
เบญญาอยู่โน่น
ดูน้ำไม่เข้าปาก
ไม่ใช่สิบทิศสิบทิศนะคะสิบทิศ นี่นะคะคุณแม่สิบทิศ เหรอ ฮัลโหล เออ นี่แหละถึงแล้วแคนตาลูปเหลือแต่ข้าวโพดเหลือประมาณ10 นาทีก็ว่า6 โมง เดี๋ยวไปส่ง เออประมาณทุ่มหนึ่งแหละเราส่งออเดอร์อยู่ จ้าแคนตาลูปมาแล้วเหลือข้าวโพดเหลือประมาณไม่เกิน10 นาทีหรอก ก็ว่ามาถึง6 โมง แต่รออยู่นั่นแหละงั้นรออยู่นั่นแหละเดี๋ยวเอาไปส่ง แม่จ๋าอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านน้องอลินจ้ะแม่ฝากต้นสับปะรดเขาด้วยเด้อนะคะเขามีช้างดูแลช้าง7 เชือกอลินเบญญาสิบทิศแสนดีไงตอนแสนดีที่ไปหน้าร้านเราตลอดนะแม่ ฝากครอบครัวนี้ด้วยนะคะแม่จ๋า ยังไม่ได้ต้นสับปะรดสักกล่องเลย อันนี้ย่าค่ะวันนี้ย่าแสงเดือน อันนี้ก็10 ทิศนะคะ พรุ่งนี้ฝากต้นสับปะรดครอบครัวนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะน้องสิบทิศนะคะแม่ สิบทิศที่ชอบอมลูกอม สิบทิศสวัสดีครับก่อนลูกเร็วเร็วๆฝากคุณแม่หน่อยเร็วๆพรุ่งนี้ขอต้นสับปะรดหน่อยครับนะคะ ฝากเอ็นดูครอบครัวนี้ด้วยนะคะแม่ดูแลนะคะช้างนะคะ ให้ย่าแล้วใช่ค่ะให้40 มัดนะคะ เมื่อวานดูแลช้างตั้งนะคะ7 เชือก ลงย่าให้40จ้ะ ลงย่าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจะไปทองสุกหนูเล็กนะคะพลอยทอง เดี๋ยวสามบ้านเหลือแถวๆนั้นแหละ พีวัดรอข้าวโพด ข้าวโพดไม่รู้ถึงไหนแล้ว เขาไม่เป็นไร สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วไหนจุ๊บยังไงจุ๊บลูกอมทำยังไงชอบกินลูกอม เสียงจุ๊บจุ๊บก่อนเร็วๆเสียงจุ๊บจุ๊บหน่อยนะ เอาเสียงจุ๊บจุ๊บนะคะ <laughs> กินหญ้าหมดเกลี้ยงเลยไหมหญ้ากินไม่เหลือเลยไหมเก็บกินจนเกลี้ยงเลย เขาก็หิวแล้วไหมเขาก็ไม่ได้กินแบบว่าอิ่มตลอดเนาะเพราะว่าช้างเยอะ เขาก็ได้กินแค่พอประมาณนี้จะว่าอิ่มก็ไม่อิ่มหรอก เพราะว่าช้างเขากินเยอะ เดี๋ยวยามาให้อีก น้องอะไรน้องแพท เอาย่ามาให้สิบทิศหน่อยลูก น้องแพทเอามาแล้วน้องแพท ชื่ออะไรบ้างนะคะมีอาลีนมีเบญญามีสิบทิศมีปู่สมใจมีย่าแสงเดือนมีแสนดี แล้วก็มีนะคะ พ่อเคน แล้วก็มีนะคะยายบุญยืน ลงกล้วยให้10 ทิศ1ถุงโอเคค่ะ เอากล้วยมาด้วยน้องแพทลูกกล้วยถุงหนึ่ง ยายบุญยืนไปไหน
ยายมันยืนอยู่พะเนียด
อยู่พะเนียดเป็นช้างชรายายบุญยืนช้างชราตาบอด ทั้งหมด8มั้ง8เนาะ8ค่ะคุณแม่ เอาฮีพ่อเคนบ่
เก๋มีทองแดงทองเค็มอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
นี่ทองแดง
กินหญ้าเรียบร้อยแล้วนะ กินหมดเกลี้ยงดีจัง
ใช่กินไม่เหลือ
กินไม่ให้เหลือเลยนะคะกิน
อะไรแนยอนละไปมัด
คนละ3 มัดเชือกละ3 มัด
เสียหายจูไอ้นี่กล้ามทู
เนาะ เวลาได้มาก็แบ่งได้เชือกละ2-3 มัดเพราะว่ามันหลายเชือกไง
ไอ้จูปะ
ก็อย่างดีนะลูกเนาะได้กิน3-4 มัดก็ดีใจแล้วดีกว่าไม่ได้กินเลย ดูกินเรียบร้อยดีนะ วันนี้ได้หญ้าเหรอเมื่อเช้า
ไหน
วันแรกได้คนละ3มัดแล้วก็แบ่งกันได้คนละ6มัด9มัดอีก คนละ9มัด
ยายจะละด้วยเนี่ย
จ้าคุณแม่จ๋าคุณแม่ทักมาในแอปเขียวด้านบนนะแม่นั่นนะคะ ID ปปอยู่ข้างบนนะคะคุณแม่ NS จ๋า ฝากครอบครัวนี้ด้วยเด้อนะคะดูแลช้างทั้ง8 เชือกไม่ใช่7 8 สวัสดีครับก่อนลูกเร็ว
ครับ ไม่ใช่ครับดีๆครับก่อน
ครับผมก่อนลูกเร็วครับผมหน่อยหนูชื่อสิบทิศครับ
ไม่ต้องจุกปากครับ
ไม่ต้องจุ๊บปากกำพร้าแม่พร้อมกันเนาะ
ค่ะ
สิบทิศนะคะกำพร้าแม่พร้อมอลินเนาะตอนนั้นช้างล้มพร้อมกัน4เชือกมีแม่อลินแล้วก็แม่เบญญาสิบทิศบอก
ค่ะแม่เบญญาอารินกับอาสิทิศแม่เดียวกัน
อลินกับสิบทิศแม่เดียวกัน
เบญญาแม่พลอย
อ๋อ มีแม่อลินแม่เบญ
แม่เบญญา
ย่าเหลือเท่าไหร่นะคะคุณแม่ของคุณแม่นะคะ189นะคะลงนี่40ลง70ลงแล้ว70 70เหลือเท่าไหร่อะแม่189เหลือ119เหลือ119มัด ก็คือเขากำพร้าแม่พร้อมอลิน วันตอนนั้นช้างท้องอืดพร้อมกัน4เชือก
ค่ะ
แม่สิบทิศแม่อลีนแล้วก็ใครอีกฮะ
แม่เบญญา แม่สิทธิกับอลินเนี่ยพี่กับน้อง แต่เบญญาน่ะแม่พลอย
แม่พลอย แม่แล้วก็ได้เข้านาตื่นอาทิที่ล้มพร้อมกันอะ
ก็มีอภัสรามี
อ
ป๊อปมี
ภัพนี่
พลอย
อภัสราเนี่ยไม่มีลูกใช่ไหม
ไม่มีมีแต่แม่พลอยกับแม่ป๊อป
แม่พลอยกับแม่ป๊อปแม่พลอยเป็นแม่ของ
ของเบญญา
เบญญา แม่ป๊อปเป็นแม่ของอลินกับ
แม่ป๊อป สิทธิ
สิบทิศอ๋อ แม่ป๊อปคือลูกของยายแหลว
ใช่
แม่ป๊อปคือลูกของยายแหลวเท่ากับว่าอลินเป็นหลานของยายแหลว
ใช่ สิทธิกับยายหลานยายแหลว
สิบทิศก็หลานยายแหลวอ๋อแสดงว่าแม่พลอยก็เป็นลูกของยายแหลว
ใช่ แม่ป๊อปเป็นลูกของยายแหลว เข้าใจไหม
อ๋อ
แม่พลอยเนี่ย
แม่พลอยลูกของเบญญา
เบญญา
แม่ป๊อปเป็นแม่ของสิบทิศกับอลิน
ทิศกับอาริน
งง <laughs> ก็คือยายแหลวก็เป็นยาย
เป็นย่า เป็นยายใช่นี่เป็น
ของอลินกับเบญญากับสิบทิศ
ค่ะ
ยายแหลวนี่นะหลาน
หลาน
อันนี้คือหลานยายแหลวนะคะอันนี้ ใช่นี่คือหลานยายแหลว
คะ
โอเคค่ะคุณแม่เอาหญ้ากี่มัดดี
มันต้องไป
มันเหลือ100กับมัด119เอาอีก40ไหม
แล้วแต่ค่ะ
อีก40มัดเนาะโอเคค่ะคุณแม่เดี๋ยวให้เขาลงเพิ่มอีก40 มัดขอบพระคุณคุณแม่วาสนาแม่จ๋าพรุ่งนี้ฝากต้นสับปะรดนะคะให้ครอบครัวนี้ด้วยเด้อแม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาลงอีก40มัดบอกพี่ทะโร่ลงหน่อยลูกเร็ว
ไปเดี๋ยวให้แฟนกัน
โอเคนะคะขอบพระคุณค่ะที่เหลือจะแบ่งให้นะคะทองสุกนะคะแม่ ครอบครัวนั้นก็4เชือกเหมือนกัน ฝากผลไม้ให้หนูได้นะ เพิ่มเติมพรุ่งนี้ฝากต้นสับปะรดให้ครอบครัวนี้ด้วยเด้อคุณแม่ สัก 2-3 กองนะคะ จ้าที่เหลือจะให้ทองสุกพันล้านนะคะ คุณแม่ ที่เหลือจะไว้ให้ทองสุกพันล้านนะคะ เดี๋ยวโทรตามข้าวโพดก่อนนะ จะได้ขึ้นไปข้างบนทีเดียว ตอนนี้รอข้าวโพดมาให้พลอยทอง <laughs> เดี๋ยวนะคะคุณแม่เขาไปลงเองแล้วนะคะ อย่าลืมกล้วยด้วยเด้อถุงหนึ่ง น้องแพทเอากล้วยมาด้วยถุงหนึ่ง กล้วยให้อย่างให้แล้วเนาะ เอากล้วยไปยัง อมอน เอากล้วยมายัง เอาไปแล้วเนาะ ไปแล้วจ้านะคะ เดี๋ยวไปบ้านทองสุกนะคะ แม่จ๋าลงเพิ่ม ที่เหลือไว้ให้ทองสุก พันล้านนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ คุณแม่วาสนากราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะ
พอแล้วลูกพอแล้วนะคะ
ได้แล้ว
ย่าสวยๆ ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เจอกันไล่สับปะรด
ค่ะ
ไปลุ้นกันว่าจะได้ไหม
ได้ไหม
ไปลุ้นกันว่าจะได้ไหม ไหนอลินอลินนี่นะคะอลิน อาลีนอาลีน บ๊ายบายไปแล้วลูก ตลอดจะลงมาข้าวโพดเองไหมหรือว่ารอแป๊บหนึ่ง ข้าวโพด2 ถุง หรือว่าขึ้นไปก่อนหรือว่าค่อยลงมาเอา